กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ The Volunteer ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาพูดถึงหลักสูตรดีๆ ของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ นั่นก็คือหลักสูตร Service Learning ซึ่งนำมาสู่โครงการดีๆ ที่น้องๆนะคะได้ใช้เวลานอกห้องเรียนไปทำโครงการดีๆ ให้กับสาธารณชนให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะ และเราก็ยังคงอยู่กับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ
ครับผมครับ
กลับเข้ามาพูดถึงหลักสูตรกันต่อนะคะอยากให้อาจารย์เนี่ยเล่าถึง
ครับ
ประสบการณ์ที่น้องๆได้ลงไปในพื้นที่เนี่ยค่ะว่าเวลาเขาลงไปในพื้นที่ชุมชนเนี่ย ชุมชนเองให้การตอบรับกลับมากับน้องๆยังไงบ้างคะ
หลังจากที่มีประสบการณ์ร่วมกันนะครับเขาก็จะเกิดความผูกพันนะครับนะฮะ ก็เป็นภาษาที่เขาเรียกว่าลูกบุญธรรม
ค่ะ
แม่บุญธรรมนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะกลายเป็นคนในครอบครัวนะครับช่วยกันทำงานนะครับแล้วก็เกิดความรักแล้วก็ความผูกพันนะฮะ ความผูกพันนี้นะครับมันยืนยาวกว่าการสิ้นสุดของโครงการ Service Learning ด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งความผูกพันนี้หลายๆ
ค่ะ
ครั้งนะครับในหลายๆ โครงการนั้น นอกจากมันยืนยาวไปกว่าโครงการ Service Learning แล้วมันยังขยายผลไปต่อญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ของของนักศึกษาที่เขาไปร่วมโครงการนะครับนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์บุญธรรมนี้นะครับได้พานักศึกษาไปทำโครงการกับชุมชนหลายโครงการนะครับวันนี้นะครับเขายังเป็นพ่อแม่บุญธรรมแล้วก็เป็นญาติบุญธรรมกันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับอาจารย์
ค่ะ
ก็ตัวอย่างก็คือว่าทุกครั้งที่ลงไปชุมชนเนี่ยก็จะมี มีข้อมีข้อหนึ่งที่ที่ที่ทำทุกครั้งก็คือว่านักศึกษาจะต้องไม่พักรวมกันในโรงเรียนหรือว่าในในศาลาแต่ว่าจะกระจายนักศึกษาออกไปตามตามบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาก็จะเรียกบ้านที่พักเป็นเป็นบ้านของพ่อของแม่ เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างที่พ่อแม่ทำตัวนักศึกษาเองก็ต้องทำตื่นเช้ามาก็ต้องทำอาหารตื่นเช้ามาก็ต้องรดน้ำต้นไม้ต้องทำทุกอย่างถ้าคุณพ่อคุณแม่ออกป่าก็ต้องออกป่า
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นการเรียนรู้เป็น to learn ใช่ไหม to learn ก็คือเป็นอ่าเป็นกระบวนการเรียนรู้
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นที่ที่หนองขนาดครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าหนองขนาดเป็นห้องเรียนที่ที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนให้ความรักกับนักศึกษาเรามากนะครับอย่างที่ผอ.ท่านพูดก็คือว่าปัจจุบันแม้แม้เด็กรุ่นแรกที่ไปเมื่อปีสี่ สี่เก้า
ใช่ครับใช่ครับ
ปัจจุบันก็ยังลงไปอยู่ทุกครั้งที่รุ่นน้องไปลงทำกิจกรรมรุ่นพี่ซึ่งจบไปแล้วก็
อืม
อ่าใช่ครับ
ยังตามไปอยู่ใช่
ก็ไปด้วย
ครับครับ
ก็ตามไปอยู่แล้วก็ไปอยู่กับบ้านของพ่อของแม่
ค่ะ
บ่อยครั้งที่คุณพ่อคุณแม่จากหมู่บ้านโทรมาบอกผมว่ามีน้องนักศึกษามีลูกมีลูกๆมาเยี่ยมไปเยี่ยมเยียนแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่จากกรุงเทพไปไปอันนี้ถือว่าเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่ที่ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าตัวคุณพ่อคุณแม่เองในชุมชนที่ให้ความเมตตากับกับนักศึกษาและก็ตัวนักศึกษาของเป็นความโชคดีของเด็ก
ค่ะ
เอ แบค นะฮะผมคิดว่านักศึกษา เอ แบค เป็นนักศึกษาที่นิสัยก็คือความน่ารักเรื่องการทะเลาะไม่มีเรื่องสุราไม่มี
ค่ะ
เรื่องชู้สาวไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นการปกครองค่อนข้างจะจะง่ายมากแล้วก็
ค่ะ
ชุมชนก็ก็สบายใจนะครับที่ที่จะรับครับ
อืม ค่ะ หลังจากที่กลับมาจากทำโครงการต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์ได้มาตามดูพฤติกรรมของน้องๆไหมคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพราะว่าหลายคนก็มองว่าเด็กและเยาวชนไทยในยุคปัจจุบันเนี่ยมักจะยึดติดกับค่านิยมเรื่องของวัตถุนิยมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ พอน้องๆลงไปในพื้นที่ชุมชนแบบนั้นไปใช้วิถีชีวิตแบบกินอยู่อย่างพอเพียงเรียบง่ายแบบนั้นแล้ว กลับมาเขามีเอ่อพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ครับพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงนี้นะครับเราก็สังเกตได้จากสองประเด็นนะครับประเด็นแรกนะครับเมื่อสิ้นสุดโครงการนะครับนักศึกษาทุกคนจะต้องส่งเขาเรียกว่า reflect reflective paper นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งใน reflective paper นะครับเขาต้องพูดว่าในการลงไปทำกิจกรรมตรงนี้เขาได้เรียนรู้อะไรแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับตัวเองนะฮะแต่นั่นก็คือสิ่งที่เขาเขียนนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของนักศึกษาก็มีปรากฏเหมือนกันนะครับนะฮะอย่างเช่นนักศึกษาในสมัยปัจจุบันนะครับก็หลายๆคนนะครับมาจากหลายๆบ้านซึ่งก็มีทุกอย่างให้นะครับมีคนทำทุกอย่างให้นะครับ
ค่ะ ใช่ ดูแลให้ทุกอย่างเลย
ไม่เคยล้างจานนะครับพอไปทำกิจกรรมอยู่กับชุมชนนะครับต้องทำกับข้าวต้องล้างจานด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็กลับมาบ้านก็รู้สึกว่าเออคนงานที่บ้านของเราก็คือเพื่อนพี่น้องของเรานะ
ใช่
เราก็ช่วยกันทำนะครับนะพอช่วยกันทำนะครับคนเวลาทำงานด้วยกันนะครับก็เกิดความเข้าใจพอเกิดความเข้าใจนะครับเกิดก็ความรักความสามัคคีแล้วก็ทำให้บรรยากาศของบ้านก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะหลายคน
ค่ะ
พอสิ้นสุดโครงการนะครับ ก็ไปทำโครงการต่อเนื่อง
อ่าใช่
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
หลายคนนะครับก็มาเริ่มโครงการใหม่ๆด้วยตัวเองนะครับนะซึ่ง
อืม
อาจารย์บุญธรรมนะครับมีตัวอย่างของนักศึกษาที่มาต่อยอดของโครงการ
ค่ะ
แล้วก็มีความตั้งใจที่จะต่อยอดโครงการไม่ใช่วันนี้วันพรุ่งนี้แต่อยากจะต่อยอดไปให้เป็นวิถีชีวิตของตัวเองนะครับ
ค่ะ
เอ่อเอาสักเมื่อสองปีที่แล้วอาจารย์นะก็มีตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นนักศึกษากลุ่มหนึ่งไปที่ชัยภูมิถ้าถ้าเกิดจำได้
ครับ ครับ
ก็ไปทั้งหมดอ่ายี่สิบห้าคนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่นักศึกษาแบกไปอยู่ในชุมชนนะครับไปอยู่กับชุมชนกับกับนักเรียนตอนนั้นฮะ ก็หลังจากกลับมาเนี่ยเขาก็ได้เสนอโครงการเรื่องทุนการศึกษา
ครับ
เก้าสิบเก้า
อืม
ทุนใช่ไหมฮะคือเขาเขาจัดหาทุนเขาคือเขาเรียนรู้ว่าน้องเนี่ยลำบาก
ครับ ครับ
แล้วก็เงินจ่ายค่าเทอมเขาเนาะตอนนั้นก็คือมันมันยากลำบากมาก
เขาเขา
ค่ะ
นะฮะ
เขาถามน้องว่า
อ่า
จบป หก แล้วจะไปไหน
อาจจะไปไหนใช่
ค่ะ
น้องส่วนมากก็จบป หก จะ
ทำไร่
ไปทำไร่อ้อยหรือว่าเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำ
อ๋อ ค่ะ
น้องฟังแล้วก็ตกใจ การศึกษาภาคบังคับถึงม สาม นะ
ค่ะ
แล้วทำไมบอกว่าจึงไม่เรียนต่อ มันฟรีไม่ใช่เหรอเขาบอกค่าเทอมเราฟรีแต่ค่าหนังสือล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่าเสื้อผ้าล่ะ
อ๋อ ค่ากินอีก
ค่ากินอีกล่ะ
ค่ากินอีกใช่
เออ
เขาบอก เราต้องให้โอกาสกับน้องๆวันหนึ่งเราอยู่เรากินนะครับเกินความจำเป็นเกินความต้องการช่วยกันประหยัดสักนิด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รณรงค์สักนิดเราก็สามารถช่วยน้องได้นะครับงวดนั้นนะครับเขาได้ช่วยน้องอย่างไงฮะอาจารย์
จริงๆเขาคิดจะเริ่มทุนที่ทุนละพัน
ครับ
ค่ะ
น้องแค่สิบแปดโรงเรียนก็คือสิบแปดทุนแต่ว่าหลังจากเขากลับมาบอกบอกเพื่อนในในในมหาวิทยาลัยแล้วก็มีการกระจายข่าวออกไปที่ครอบครัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าเกิดจากสิบแปดทุนแค่ทุนละพันทุนละพันบาทกลายเป็นเก้าสิบเก้าทุนทุนละสามพัน
เข้าสิบเก้าทุน
บาทนะครับ
ทุนละสามพัน
โอ้โ
บาทครับ
แล้วก็มีการติดตามผลน้องก็คือมีมีการติดตามผล
ฮ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือคือคือตัวอย่างหนึ่ง อีกอีกหลายตัวอย่างเช่นที่อย่างอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นว่าโครงการ จากจากชุมพร
ครับ
จากชุมพรซึ่งเขาเรียนรู้แค่แค่ทฤษฎีนะครับ
ค่ะ
เขาก็ไปทำให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ที่เสมิง
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็จากจากตัวชุมพรเอง เขาจะเขาก็ที่เขาเรียนรู้เนี่ยเขาจะไปทำให้เป็นรูปธรรมที่ที่ตากเป็นต้นอันนี้คือเราคิดว่าอย่างน้อยมันก็มีผลและก็เป็นข้อเป็นที่เราสังเกตว่าโครงการของ
ค่ะ
เอ แบค เนี่ยจะไม่ปีเดียวจบ
ค่ะ
แต่ว่าจะมีการทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถ่ายทอดจากรุ่นรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่ง
อืม
เมื่อพี่จบไปก็จะมีรุ่นน้องเข้ามารับแทนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
มาสานต่อกัน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ต่อไปนะคะทีนี้
ปีนี้ครับปีนี้
ค่ะอาจารย์มีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกชุมชนในการลงไปทำโครงการต่างๆยังไงบ้างนะคะ
ในการคัดเลือกชุมชนนี้นะครับหลักเกณฑ์สำคัญเลยนะครับว่า โครงการเหล่านี้นะครับเป็นโครงการที่นักศึกษาได้เรียนรู้ แล้วก็ในเวลาเดียวกันนะครับได้เรียนรู้ด้วยความเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งจริง ด้วยความเชื่อมั่นว่าการที่เราซึ่งเป็นเยาวชนนะครับเป็นผู้ให้ให้กับสังคม แล้วในเวลาเดียวกันก็เป็นการให้ที่ทำให้ตัวเองเจริญเติบโตแล้วก็สังคมเจริญเติบโตดังนั้นสิ่งแรกนะครับหลักการของการเลือกเลยก็คือหนึ่งต้องเป็น ธุรกิจหรือว่าชุมชนที่ทำอย่างนั้นจริงๆทำด้วยความรักและความศรัทธาแล้วก็ยึดมั่นในปรัชญาของการทำงาน
ค่ะ
เพื่อธุรกิจแล้วก็เพื่อสังคม เป็นเวลายาวนานนะครับอย่างเช่นเราเลือกชุมชน ที่หนองขนากที่
หนองขนาดครับ จังหวัดปราจีนบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับชุมชนนี้ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นเวลาเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับจนกระทั่งชุมชนเขาเนี่ย
ค่ะ
เป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ทุกคนในชุมชนนะครับก็รักสามัคคีกันจนทำให้ชุมชนเล็กๆนะครับทุกเดือน สามารถรวบรวมเงินเพื่อออมทรัพย์พร้อมกันได้ เดือนละประมาณ หกแสน บาทจากสมาชิกในครอบในหมู่บ้านเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบครัวเรือนเท่านั้นนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมอาจจะเสริม พูดมาการหน่อยหนึ่งว่าคือชุมชนหรือว่าองค์กรที่เราไปไปเนี่ยหนึ่งก็คือเราเองตัวอาจารย์เอง
ครับ
ต้องศึกษาข้อมูล แล้วก็ต้องสอบถามต้องลงไปสำรวจนะครับแล้วก็ได้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ จึงมาจึงมาคุยกันก่อนว่า
ครับ
ค่ะ
ชุมชนนี้ผ่านได้ไหมหลักเกณฑ์ง่ายๆคือว่า องค์กรชุมชนส่วนมากที่ลงไปนะครับต้องเป็นชุมชนที่ยึดแนวคิดในหลวงท่านจริงๆนะครับหนึ่งอันที่สองก็คือต้องเป็นชุมชนที่มีการต่อสู้
ค่ะ
และก็พัฒนาตัวเองด้วยความอดทน
ค่ะ
อันที่สามเราเน้นเรื่องชุมชนที่ที่เน้นเรื่องคุณธรรมเป็นพื้นฐาน
ครับ
ค่ะ
มีมีมีประเด็นที่สำคัญมากเลยนะครับก็คือ
ค่ะ
ทุกที่ที่เราไปทำนะครับก็คือห้องเรียน
ใช่ครับ
ห้องเรียนที่ไม่ถูกตีกรอบด้วย กำแพงสีด้านนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราลงไปทำนี้นะครับนะเราจะต้องใช้กระบวนการเรียนให้ครบถ้วน ดังนั้นการที่อาจารย์ลงไปเนี่ยนะครับก็จะไปทำหลักสูตรเลย
ค่ะ
นะว่าชุมชนตรงนี้ถ้ามาแล้วจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรนะครับ
อืม
แล้วก็ มีกิจกรรมวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามตกเย็นจะทำอะไรนะครับนะ
ค่ะ
ซึ่งในกิจกรรม Service Learning นะครับมีกระบวนการเรียนที่สำคัญอยู่กระบวนการแรกนะครับก็คือการเตรียมตัว
ค่ะ
นะสองนะครับการลงมือทำอย่างจริงจังนะครับสามนะครับเขาเรียกว่า reflection ซึ่งทุกเย็นนะครับนักศึกษาจะต้องมานั่งคุยกันเพื่อจะสรุปบทเรียนในแต่ละวันแล้วก็เตรียมเนื้อหาที่จะเรียนในวันรุ่งขึ้นพอจบโครงการนะครับก็ต้องทำเขาเรียกว่า evaluation การประเมินโครงการเพื่อที่จะมาสรุปว่าจากการทำโครงการตรงนี้เราได้เรียนรู้อย่างไรเราได้พัฒนาตัวเองอย่างไรเราได้ใช้มือน้อยๆของเราพัฒนาสังคมให้ขยับไป
ค่ะ
อย่างไรนะครับ
ค่ะ สุดท้ายสั้นๆ อยากให้อาจารย์ฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ ถ้าหากว่าอยากจะมามีส่วนร่วมกับโครงการดีๆของทางมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเนี่ยค่ะ จะต้องทำยังไงบ้างคะ หรือว่าเข้าไปติดตามดูได้ช่องทางไหนบ้าง
ช่องทางที่ติดตามได้นะครับเราก็มีเว็บไซต์ของเรานะครับนะฮะที่พูดถึงโครงการ
ค่ะ
Service Learning โดยเฉพาะนะครับก็เข้ามาที่เว็บเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เซอร์วิส ขีด เลิร์นนิง ดอท เอ ยู ดอท อี ดี ยู นะครับนะฮะซึ่งจะมีโครงการต่างๆนะครับมีภาพกิจกรรมประทับใจจากโครงการต่างๆแล้วก็มีประสบการณ์ของเยาวชนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ท่านใดนะครับอยากจะ เป็นกำลังใจให้กับเยาวชนนะครับก็เข้ามานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเยาวชนนะครับนะฮะ
อืมวันนี้สนุกและได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับรายการ The Volunteer วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะอาจารย์ชาญมายอดผู้อำนวยการศูนย์จริยธรรมวิชาชีพ ฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและอาจารย์บุญธรรมสอนสวัสดิ์อาจารย์ประจำศูนย์จริยธรรมวิชาชีพฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะวันนี้กราบขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือ The Volunteer ในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้าจะมีอะไรให้ติดตามอย่าลืมมาติดตามชมกันในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้ดิฉันศศิชารัตนถาวรลาทุกท่านไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ